โอ้แจ้งสนุกกับใส่ลีลาหมอนี่ พูดอ่ะ <laughs> ครับสวัสดีครับ พี่น้อง FC แฟนคลับท่านที่ติดตามรับชมคลิปอนันต์ออนทัวร์ทุกคนทุกท่านครับเอาครับมื้อนี้วันที่31ธันวาคมนะครับเนาะ ก็ ส่งท้ายปีเก่านะครับเนาะมามวนมาซื้อน้ำกันเด้อครับมื้อนี้มาก้อยปลาครับก้อยปลาอยู่หน้าเท่า จันคุณนะครับเนาะ กับทีมงานนี่แหละครับทีมงานมาก้อยปลาครับมื้อนี้ มากินก้อยปลากันเด้อพี่น้องเด้อครับ อันนี้ คุณมะนะครับเนี่ยกำลังล่องสนูเมื่อคืนนี่ ขึ้นจากดวงว่าเมื่อคืนนี่
ขึ้นสามครับ
เมื่อคืน3ดวงบ่เป็นว่าวยังเมื่อคืนน่ะ
วาวลูกกับวาวจุฬาครับ
ว่าวอีลูกกับว่าวขาเนาะว่าวขาจากดวง
สองครับ
ว่าวขา2ใส่สนูหมดบ่
ใส่ไว้ครับ
โอ้ขับมาฟังเสียงสนูอยู่บ้านนะครับเนี่ย ดังนี่เป็น10กว่าสนูครับ10 20สนูเพราะว่าเมื่อวานนี่ ลมแห้งครับเมื่อคืนนี่ลมแห้ง พี่น้องที่ไทยบ้านเฮาก็เอาวาวไปแล้วนะครับเนาะ แต่ละคนก็เฮ็ดสนูแข่งกันนะครับนี่อันนี้กำลังสนูครับนี่กำลังล่องอยู่ ว่ามันดังส่ำใดนะครับเนี่ยกำลังสิเริ่มแกงไปแต่งไปน้ำนะครับเนาะ นี่ค่ะอันผู้เชี่ยวชาญการเรียนว่าวนะครับนี่ เพิ่นนี่
สวัสดีครับ ผมสมาครับอนันต์ออนทัวร์ครับ เฮ็ดสนูครับพี่น้องแต่งสนู
อันนี้บ่คุณบ่ใส่ขี้สูตรเนี่ย
อันนี้บ่ใส่ขี้สูตรครับนี่รู้ไหมครับนี่เป็นหวายเนาะครับ
โอ้อันนี้เป็นหวาย
ครับผม
โบราณเฮาใส่ขี้สูตรเนาะ
โบราณเขาใส่ขี้สูตรครับ
อ๋ออันนี้ใส่หัวหวายเลยเนาะครับเนาะ
อันนี้ตัดหวายใส่ครับ
คันเว้าเรื่องดังดีมันสู่อันขี้สูตรไปเด้เนาะ
กะมันกะหลายอย่างครับผู้เฮ็ดขี้สูตรดังดีก็ดี
อันนี้สิแต่งขี้สูตรอีกบ่นี่
อันนี้บ่ใส่ครับนี่
อันนี้เปิดพลาสติกเนาะ
ครับพลาสติกครับ
คันเปิดหวายสิมีขี้สูตรท่านบ่ดังมันสิดังทุ่มเนาะ
เนียนครับ มันมีเสียงตุ่มเสียงเติร์ดครับ
ทุ่มตุ้มตุ้มตุ้มทุ่ม
อันนี้เป็นสนูน้อยใส่วาวน้อยครับพุ่นสนูใหญ่อยู่พุ่นครับ
ใส่บ่น้อยบ่โอ้สนุนไอ้สนุนน้อยบ่
อันนี้สนูน้อยครับ
เอาวางมาโชว์บ้างไงนะสนุนน้อยมันดังแบบนี้บ่
ครับสนูน้อยสิดังเสียงห้องเสียงเดือดครับ
คันบ่ดัง อันนี้มันดังว่างไหนก่อน มันดังว่างไหนก่อนเนี่ย
อันนี้มันสิ ถ้ามันสายเข่งครับมันสิเอื้อนหลวงปู่ครับสิว่าหลวงปู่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 ครับ
โอ้มันดังว่างสั้นบ่
ถ้าขั้นอ่อนมันสิเด้อถุ่มเด้อถุ่มครับ
อ่ะ นี่ผู้เชี่ยวชาญว่าวด้วยครับผู้เชี่ยวชาญว่าวกับสนุ
นี่เฮ็ดแรกเฮ็ดนี่เฮ็ดบุญขึ้นนี่ครับ
โอ้นี่สนุใหญ่เห็นเมื่อคืนอันนี้ติดังแห้งเมื่อคืนเนี่ย
ครับ ครับผม อันนี้แต่ตอนประมาณบ่าย 4 โมงครับจะเห็นครับเสียงมันขึ้นครับ
มื้อนี้แลนแทนบ่
ครับแล่นเนี่ยครับ4 โมงขึ้นครับ
บ่าย4โมงแลนแทนเนาะใส่ว่าวิคา
ช่วงนี้ลมบ่นิ่งครับนี่ว่าขาครับ
แต่มื้อนี้ลมแห้งเนี่ยมื้อนี้เนาะ
ลมแห้งครับ
ลมแห้งนี่ต้องใส่เบาจุฬาเบาอีขาเพิ่นนี่มีสนุบ่เพิ่นเนี่ย
ครับ เอาต้น มีครับอันนี้นะครับนี่
โอ้อันการที่แต่งอยู่นี่บ่
นี่ครับ นี่ครับอันแต่งมาหันครับนี่ใส่ตัวนี้ครับนี่
อ๋อตัวนี้อ๋อครับ มื้อแรงเพิ่นอยากฟังเสียงสนุมาเด้อบัดนี้ครับ อันนี้กำลังคั่วปลาที่พี่น้องนี่ ไปได้ปลาขาวมาตะสาพุ่นละตะสั่งมานี่ มันปลาขาวไปนี่น้ำฝนบ่ดีบ่ใหญ่เนาะ นี่ตัวน้อยนี่กำลังให้ วัยรุ่นเขาคั่วอยู่ครับนี่ มื้อนี้ก็สิก้อยปลาสู้กันกินแล้วครับนี่
น้ำไม่ยังพูด
มันนี่ฉลอง
แต่ว่าเอาคนนี้เอาไว้เป็น
ส่งท้ายปีเก่านะพี่น้องเนี่ย ส่งท้ายปีเก่ากับทีมงานเนี่ยครับเนี่ย
บ่อัน
อันนี้ก็ทีมงานอีสานกองยาวนะครับนี่ครับทีมงานอีสานกองยาวแมนหมดแล้วครับนี่ นั่งขอหมอกให้แมนนี่
บ่เอาหรอกอ่อน
เด็กน้อยวัยรุ่นกำลังเฮ็ด
กำลังลาบปลาครับ
โอ้ย
ปลาอยู่ครับเนาะ
ใช่เอาละบัดสูบยาได้บัด
อันนี้มื้อนี้
กินในเราเด้อนี่
อันนี้น้ำอมฤต <laughs> น้ำยาฆ่าเชื้อด้วยครับนี่ อันนี้น้ำยาฆ่าเชื้อ น้ำยาฆ่าเชื้อนะครับเนาะ
เอา คนนึงไปใส่บัด
ขนาดไม่กินลาบปลาครับพี่น้องต้องผ่านการคัดกรองครับจึงสิเข้าหนีได้ครับ
อันนี้ ใครของสักก้อนบ่
ไปเพิ่มโทษไหม
เอามาล้างให้แน่นี่
ผ่านการ
กำลังฟักพี่น้องกำลังฟัก นี่ครับผู้ใดไม่เคยเห็นมีดตะขอฟัก มีดตะขอฟักลาบด้วยครับนี่
มันจะไปว่าไอ้ยาฟังอยู่เนี่ย
นี่ความสามารถเฉพาะโตครับนี่ใส่มีดตะขอฟัก โอ้นี่ครับนี่
อันเร็วๆคือจัง
อันนี้คือฟักแล้วครับมันนี่สิไปใส่มดแดงนะครับนี่สร้างมาได้ป่ะเนี่ย
สูตรเดิมครับผ่านมาหม่องเก่าครับ
นี่ ผ่านมาสร้างมาได้ครับจะเห็ดไปเข้ามาเนี่ยไปหาใส่มดแดง
ย่างครับอูดๆตามมาครับ ขึ้นก็จะได้แล่นไหม เพิ่งก็แล่นเมาขึ้นแล้วมันนี่มาเบิ่งหลักฐานนั่นเดี๋ยวให้แปลนมันสิมาปลูกเบ้าไว้ต้นนี้ <laughs> ตอนนี้อยู่กทมครับตอนนี้ครับ
เอาครับมา พอห้างมดแดงเลยพี่น้องมาดิ
มองเก้าครับ
ห้างมดแดงอยู่หน้าทัพยันเต็ง หน้าบักแนบ ไปครับสร้างมะกำลังสิ
เก้ามองเก้า เริ่มครับ
เอาห้างไหนก่อน
เอานี่ครับ
ห้างนี้เลยบ่
บึ้มบึ้มใส่เลยครับ บึ้ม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 โอ้ไข่ผัก
มีคนตำบ่
บ่มันอยู่บ่มี อ่ะ มีครับพี่น้อง นี่ก้อยปลาขาวครับก้อยปลาเพี้ยน
บ่ทันสมเลยเนาะ
บ่
มันต้องอีกข้างหนึ่ง
อีกครั้งหนึ่งพอดี
อีกข้างหนึ่งพี่น้อง
เลยปั้นออกกับพอดี
ข้างหนึ่งครับบัน
ครั้งหนึ่งครับ
ข้างมันอยู่ของงัวพยันเตง ของงัวบักแนบ ส่วนไปปั้นออก
เริ่มเปลี่ยนสีครับเริ่มจากแดงๆกลายเป็นขาวแล้วครับ
นี่ครับ เริ่มสีขาวแล้ว เอาหอมใส่หัวใส่เป็นตะกินเลยบัดนี่ แล้วเราไม่ได้อีกจักรอบจักเทียเนาะ
หมดแดงอีกครับจังไหม
เอามาแดงอีกครับบัด นี่เดี๋ยวห้างยังไงนี่เดี๋ยว นี่ไหม ห้างนี่ไหมโอ้ห้างนี้ห้างใหญ่เลยนี่พี่น้องนี่
โอ้บักไง
นี่ครับนี่ โอนโต
นี่ บึ้งเอาไปให้ละเอาหลายหลาย
หลายบ่ห้างนี่
หลายหลาย พูดนะ
ไม่เนี่ย โอ้พอเลยห้างเนี่ย
ก็เลยบาทนี่เอาละ บาท สมหลายมันบ่แซ่บพี่น้อง พอดีบ่
อันนี้ก็ไปใส่เกียร์
เอาอีกบ่
อีกก็ดีแล้วเนี่ย
อีกเนาะ
เราไปใส่เกียร์บีบออกเด้ ให้ไปคั่นเกียร์แล้วเราบีบน้ำออกนะ
นี่ครับบาท
อีกจักน้อย
โอ้ย เป็นตะแซ่บ
อีกน้อยนะครับเนาะ โอ้แต่เสียบเถอะวะ พอดีละ พอดีเลยสามหั่ง ต้นหวาน้อยนะครับนี่
เมียนเลยบาทเนี่ย
ต้นหวาน้อยโอ้สุดยอดบ่เนี่ย มันเป็นมดแดงน้อยอยู่มันเลยผสมหลายเนาะ
ครับมันแดงหน่อยอยู่มันผสมหลาย
นี่ โอ้น้ำลายไหล คือถึงสภาพแล้วน้ำลายพี่น้องเอ้ย เอาพริกหน่วยหักกับเนาะ
เอาละบัดนี้ขั้นเหนียวมือนี่ได้แล้ว
โอเคครับบัดนี้เหนียวมือตุยแล้ว บัดนี้ก็ไปใส่หอมใส่หอมใส่ข้าวคั่วหัวหอม
ไปเบิ่งขั้นตอนการปั้นก่อนครับ
บัดนี้ทำไปเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดอีกเนาะ เอาในกำลังเรียนว่าวนี่อยู่ตรงหน้านี่ <laughs> เอาเล่น โอ้มันหามัน ใส่หางหลายโพด
ไปเอาผ้าเสียดมาใส่
พอผาเสียนมาใส่นี่
จังงาม ว่าผ้าเสียดที่จังงาม
เกียร์ลงก็สิปั้นน้ำออกเลยพี่น้องบ่นี่
นี่ที่ขั้นปั้นน้ำครับ
ปั้นน้ำออกจักหน่อยเนาะ แล้วพอถือเกียร์มันก็สิมีน้ำหน่อยปกๆเลย
ผมว่าคือสิบ่มีหรอกครับ
มีน้ำบ่
ปลามันมันไหม
ติ
ครับสิมีอยู่แต่ว่าสิหน่อยนะครับเดี๋ยวขั้นมันก่อน
โอ้น้ำบอกเลย เอาว่าเป็นหยังบ่มีก็เอา
ปลามันมัน
เหนียวเลยเนาะนี่ลาบเหนียวเลยนี่ครับ
มีครับมีแต่ถึงมีน้อยๆ
บ่ใส่เกียร์ไปที่แรกเนาะ
ปลามันแม่นอยู่
ปกติต้องใส่เกียร์ไปที่แรก ปั้นน้ำออก คือบ่หาแนวใส่คือปั่นออกใส่ขี้ดินนี่
หัวให้มันเติมมันนี่
บ่มีน้ำต้มไหม
มันเติมแล้วมันนี่
กำลังปั่นน้ำออกพี่น้อง
นี่ปั้นแล้วครับเอาถ้วยมา อันนี้บ่ปั้นแห้งนี่ครับ
มันนี่ หลังจากคั้นน้ำออกแล้วก็สิ ใส่เครื่องหอมเนาะ นี่ครับนี่ อันนี้สร้างมาด้วยครับฝีมือสร้างมา
ปั้นน้ำออกครับลาบปลาขาวตะเพียนครับใส่มดแดง เข่งมันลงไปครับ
นี่ครับบัดนี้ปรุงนะครับบัดนี้ นี่ข้าวคั่ว
ว่า
แต่ว่าพริกบ่จาดปานใด
พริกป่นครับ
พริกป่นอันนี้ให้อยู่ท้องหน้าด้วยครับนี่อยู่ท้องหน้า
จวดลงไปครับ
พริกป่น ยังอีกบัดนี้
เบิดเครื่องปรุงครับหอมมานะครับ
บัดนี้ต้นหอม เกียร์เด้
ครับ
เกียร์ลงกันบ่
เกียร์ใส่ตะขั้นหรอครับลองชิมมันก่อนนะครับจางเราค่อยใส่ไหม
โอ้ นี่หอมใส่ด้วยครับบัดนี้เอาส่งแล้วครับบัดนี้เอามือส่งเลยบ่
ส่งมือส่งครับห้องถุงยางครับผูกให้นะ
เออเอา
ให้มัน นัวๆคืออยู่เถียงหน้าหน่อยค่อยหน้ามัน
มาทานครับ
ปีหน้ายังปลาดุกยักออกกันอีกปล่อย
มันสิยากคือสิงิกปลาดุกอยู่ในหันน่ะ <laughs> เริ่มครับ ฟูงลางฟูงลาง
ลางพุงลางโอ้น้ำลายแตกเลยพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย มาเลยครับมาเลยครับ
โอ้หอม
หอมห่วยห่วยครับ
ถ้ามันกินออก ถ้ามันกินออกไปทาง YouTube เลยนี่โอ้ย
ไม่
หอมคักเลยนี่
พี่น้องเอ้ย
เอาเสียมเบิ่งมันเผ็ดมันเค็มมันจางมันเลย
ครับเดี๋ยวสักครู่ครับผมเขาดีๆก่อนครับ มันค่อยสีแซ่บครับ
ค่อยเปรียวแห้งนะ ลุงดำมาบัดนี้เปรียวแทบ
อ่ะลองชิมมึงครับ
คอยลงกลางเอง
เสียมเบิ่งให้ผู้เฮ็ดเสียมเบิ่ง
ชิมครับ
ป่ามันได้จะถือแม่เปล่าขึ้นไหม
โอ้แซ่บครับพี่น้องแซ่บแซ่บ แล้วนี่ต้นหอมครับยัดเขาครับ
สัตว์หอบหักว่ะ
แซ่บครับแซ่บ
บ่จางบ่เข้มด้วย
บ่แซ่บ
บ่ให้ชิมน้ำเนี่ย
เอาชิมครับ
ต้องชิมความใหญ่ด้วยเพียต้องคำบอกใหญ่เลย
เอาสมๆนะ
เพิ่มลงเลย
เติมเกียร์ป่ะ เติมเกียร์
โอ้ยมันอย่าเข้มแล้ว
บ่เข้ม ปั้นเอาจัง
ขั้นตอนการกินนะครับนี่สองวงนะครับคุณทางผลวงหนึ่งครับคุณทางผลวงหนึ่ง อันทางนี้ต้องคัดตะไปรุ่นมากินนี่คัดเอาตาหน้าตาได้ดีขึ้นมากิน
รอครับโอ้ยรอบงบ้านเบิ่งเมี่ยงครับพี่น้อง
นี่ <laughs> นี่ครับก้อยปลาต้องกินกับบักพริกหน่วยเนาะพริกดิบเนี่ย
ผักก็ต้องจังซี่ครับ
โปะ นี่ครับ
นี่ปุ่มต้นหอมครับ หั่นปุ่มดีๆพี่น้องวิธีกินลาบปลาครับ เนี่ยเฮ็ดจังซี่กินจังซี่มันยังแซ่บกินก้อยปลานี่พี่น้องนี่ยัดเข้าครับเนี่ย บักพริกหน่วยพี่น้อง
โอ้รสชาติ
แซ่บครับพี่น้องแซ่บแซ่บ
เห็นขาเทวดาป่ะ
หอยอันตอนครับไม่เทวดาย้อนครับแซ่บแซ่บ
สุดยอด
บักแตงน้ำเข้าไปครับ
บักพริกเนี่ยเผ็ดบักสุดยอดเลยเนี่ย
นี่ บักซี่ บักพริกบ่เผ็ดเด้อนี่นี่
โว้ยลองมึงซะแล้ว
เบิ่งสิกินในเบิ่งนี่หน่วยหนึงเด้อนี่บักพริกอ่ะ นี่ใส่เป็นหน่วยเลยพี่น้องนี่
คุ้มเขาครับ โอ้แซ่บ
สุดยอด
เสี่ยวมูนี่ให้เอามูนี่ปะเกีย เสี่ยวมูนี่ให้เอามูนี่ เดี๋ยวบอกมันเก็บไปให้
นี่บักเขือครับ ก้อยเบิ่งกับบักเขือบักเขือขึ้นอ่อนครับนี่ เขียกรอบครับ บักพริกไงพริกไงใช่หรอ ครับ
เดี๋ยวมึงเลย โอ้มันจะแซ่บ
แซ่บพี่น้อง
สุดยอดเลย
รับไปเพียงครับ ที่นี่ผมมีโควิดครับ แต่มานี่ก็ผ่านการคัดกรองครับประมาณเนี่ย
เปลี่ยนจางปางเลยพี่น้องมา เกี่ยงตับเอาบัดนี้สิไปซื้อเนื้อมาก้อยด้วยครับบัดนี้ ไปซื้อเนื้อมาก้อยเนาะครับเนาะ ครับแล้วก็กิน ก้อยปลา ก้อยงัวลาบงัวเรียบร้อยนะครับเนาะ บัดนี้ก็ <laughs> เข้าสู่โหมดแล่นว่าวด้วยครับบัดนี้ สิแล่นว่าวนะครับแล่นว่าวพี่น้องเบิ่งครับบัดนี้ครับนี่ ว่ามันนี่ลมดีเลยครับเนี่ยลมต้อนรับปีใหม่ดีนะครับ กำลังมาสนูอยู่ อันนี้สนูรุ่นนี้ ดัดแปลงใหม่ด้วยครับนี่บ่ติดขี้สูตรเด้อนี่ นี่ครับ กำลังมัดสนูอยู่แล้วก็สิไปลอง ว่าสิดังดีบ่ดีส่ำใดนี่ครับขั้นตอนการมัดนะครับเนาะ เอานี่เห็นบ่
เอาออกจากอยู่ที่ไร่หาง
มันสิเป็นขั้นตอน การแล่นวาวแล่นวาวหยังก่อนเนี่ย
ไว้รูปก่อนครับ
ไว้รูปเป็นไว้รูปนะครับเนาะนี่ไว้รูปนะครับนี่ ไว้รูปก่อนกำลังมาถางครับนี่ สร้างมาเพิ่นมาถางอยู่ อันนี้เป็นคนปล่อยนี่อันนี้ นี่นั่นเป็นคนยืนเบิ้ง อันนี้เป็นคนยืนเบิ้ง นี่กำลังช่วงไล่หางนี่นั่นเป็นคนตากหางนะมึงอ่ะ ฟ้ามึงตากหางไป ตากคนละหางนี่ครับ ใส่ผ้าเหลืองหลวงพ่อมาด้วยครับเนี่ย ขังขนาดนี้นี่ครับ
มันจึงเหลี่ยมดีครับ
<laughs> ใส่ผ้าหลวงพ่อด้วยครับแลนเบาใส่ผ้าอื่นบ่ดีบ่งาม บอกง่ายๆซะมันบ่มีเนาะผ้าอื่นเนาะบ่ยาวคือผ้าเหลืองเนาะ
มันบ่เหลี่ยมพอ
ผ้าเหลืองไปขออยู่วัด นี่แลนยามแรงยามแรงมันเหลี่ยมนี่ครับ
เหลี่ยม
ช่วงนี้ตากหางเลยครับนี่ตากหางอยู่ ปั๊ม มึงไล่หางกันไปบัดเนี่ย มึงไล่ไปพูนแต่เอาออกห่างๆกันเด้อ ออกห่างๆกัน ออกห่างๆกัน
จับมึงจะลูกจับเราดึงเป็นด้วย
จับตัวนั่นเลยจับตัวนี้เลย นั่นน่ะไล่ไปเลย พูนบางงานไล่สุดแล้วบางไล่ไปทางพี่ละ แล้วบ่ มันนี่ สิมัดตองครับนี่ ว่าวนี่มันต้องสูตรต้องนั่งบ่นั่งคือกันเนี่ยว่าวก็ได้เนาะ
คนละสูตรกับว่าวจุฬาครับ
อันนี้ แต่ละสูตรจะได้กับว่าวจุฬาวาวตองอันนี้ครับนี่ ว่า ได้ลังอย่างหน่อยเนาะ แล่นน่ะใช้ได้ลังอย่าง
อันนี้มันเป็นเบอร์ครับ
เบอร์ยัง
เป็นเบอร์ใดครับเบอร์16
ต้องใส่เบอร์ใหญ่เติบเนาะ
เบอร์ใหญ่
ท่านเบอร์น้อยมันก็ขาดเนาะ
ลมแห้ง
แม่งก็ขาดเลยครับ
ย้ายไปเวียหางเอาไปนี่เส้นนึง
เอียนปางไปทั้งเพีย
เวีย อันนั้นเอาไว้หันลานนั่นเอามาพี่
อันนั้นเอาไว้หันบักเอาไว้พี่หางเนี่ยอย่าบอกข้างๆกันมันจะคอยบางงามน้ำมันขึ้นเลย คอยบางงาม ครับอากาศลมตกพอดีครับลมดีครับมื้อนี้ วันที่31ธันวาคม พุทธศักราช2563ครับมื้อสุดท้ายของปี63นะครับเนาะแล่นวาวครับลมดี
มา
นี่ครับวาว อ้าวนี่ครับ อันนี้เพิ่นนี่ก็สิเป็นคนแล่น ไล่เสียกไปเลยพอประมาณก็สิ บักเป้เป็นคนปล่อยสิ เป็นคนตั้งเอาเป้หมุนสนุไปเลย
หมุนปั๊บมันหมุนเองดอกถือว่ามันหมุนอยู่ตลอด
หมุนบัวหมุนสนุไปจักหน่อย
หมุนจับดีๆดึงอีกของเรา
หมุนนี่หมุนทั้งพี่เพียงพี่ นี่หมุนทั้งพี่หมุนบางซี่เนี่ย
บ่ปล่อยไว้เลยแล้วมันจะหมุนเพื่อมันจะหมุนดื้อๆล้มถือล้มมันหมุนเองจับขึ้นมาอีกแล้วอ่ะ นั่นละหมุนไว้มันก็เนี่ยหมุนปั๊บมันจะหมุนเลย ปล่อยเออนั่นน่ะมันจะหมุนมันสั่นขึ้นดังเลย
นี่ครับการ
จับต้องไว้
นี่แต่พ่อเปิดสนุเริ่มหมุนสิเนาะครับเนาะนี่ แต่พอแล่นขึ้นมันก็สิ ปึ้งบึ้งบึ้งบือบือบือถึงดื้อเลยนะ อันนี้สนุตรงนี้มันสิดับมันสิห้องหาหลวงปู่พะนะเจ้าว่าไหม หลวงปู่หลวงปู่หลวงปู่มันขึ้นแล้วว่า สนุดำนี่เนาะ เอาคุณครับบัดนี้สิ ไปเบิ่ง ตอนแล่นเนาะครับเนาะ นี่ อันนี้ปล่อยวาวอีนั่นเป็นคนนั่งเบิ่งนั่น <laughs> มาไปเบิ่งกูให้เบิ่งเขาแล่นทางพี่ อันนี้คือจุดแล่นนะครับเดี๋ยว อันนี้จุดแล่นมาทบทวนความหลังนะครับท่านใดที่เคยเรียนวาวอันนี้เฮาดึงยาวปะนี่คือยาวของแก
ประมาณ2 เซนเลยครับ
สองเซน คือดึงยาวของแกดึงสั้นกว่านี้ไปดิ
สั้นกว่านี้มัน ได้ปล่อยเสียกโดนครับวันนี้เพื่อล้มบ่มีครับครับ
มันบ่ได้ไล่โดนดิ จังซี่ถึงลมเล่นบ่
เอาแล้ว
ขึ้นแล้วบ่ โอ้ยบ่ได้เล่นซ้ำครับนี่มื้อนี้มันลมแห้งเนาะ โอ้ขึ้นอย่างงามเลยครับนี่ ฟังเสียงถึงนู้นได้พี่น้องมาเนี่ย อ๋อครับฟังเสียงสนู นี่ครับก็สิปล่อยเสียกไปเรื่อยนะครับนี่ครับนี่ ช่วงนี้ช่วงปล่อยเสียก โอ้มันหนักเอียงขวาแล้ววะนี่แม่ ฮะ โอ้ยก็เป็นไส้นมเนาะ ข้าเงาข้างาไม่แท้ โอ้ลงแล้วบ่นี่ตึงข้างาไม่นานเห็นบ่ ตึง ต้องไปถามสร้างว่าอาการแบบนี้ มันเกิดได้ยังขึ้นเนาะ นี่ครับมันหมุนหัวลงเลยเนาะครับนี่ มันเกิดได้ยังขึ้นต้องถามสร้าง โอ้ง่วมูนี่ มันยืนเบิ่งคนแลนวาวพี่น้องนี่ มันว่าพวกนี้พากันเฮ็ดหยังสิว่าเต้นนอนนี่ครับนี่ ง่วเจ้าของหน้าเพิ่นครับ ง่วเฒ่าพระจันทร์คุณนะครับนี่โน่นละ มีแต่ตัวจอยๆโอ้ยปานนั้นละห้อง 40,000 50,000 เด้ ครับ ลักษณะสี่ต้องสามทางเด้ ว่าวมันเกิดหยังครับลักษณะเสีย
มันเบาหางครับ
โอ
หางมันสั่นครับ
้
เบาหาป้องครับอันนี้
อันนี้มันเบาหางกันบ่
ครับอันนี้เบาหาป้องมันเบาหางหางบ่พอมันครับน้ำหนักบ่ได้
บัดนี้เฮาสิเพิ่มหางอีกกันบ่เนี่ย
เพิ่มหางครับบัดนี้
เอาคือบ่เอานี่แทนนั่นรถ
บ่ครับมันให้มันยาวๆเลยครับยังงาม
มันสิบ่หนักหางสิบัดเนี่ย
บ่ครับบ่มีคำว่าหนักหาง
หนักหางบ่เป็นหยังกันบ่
บ่เป็นหยัง
แต่ว่าคันเบาดิหมุนลง
หมุนครับคือว่างหันล่ะครับ
โอ้ นี่คืออาการเบาหางเนาะแต่คันหนักหางนี่มันสิ
สินิ่งครับ
นิ่งๆเนาะ มันสินิ่งนี่ครับทบทวนความหลังเนาะครับเนาะสำหรับผู้ที่เคยเรียนเนาะครับโดนๆ 10-20 ปีบ่เคยเรียนในเที่ยนี่ครับนี่นี่ครับลักษณะวาวเบาหางนะครับเนาะ
ดุนจวดทีนึงครับ เติมหางครับบัด
ลืมหางอีกครับหางแล้วก็ นี่ครับหางแล้วก็วันนี้นักแน่นอนเลยบัดนี้
วันนี้ได้กัน
ครับบัดนี้ เริ่มไหมนะครับบัดนี้ เริ่มมัดตองไหม มัดเป็นแท้ๆตัว มัดจะไหนเอามัดที่แรกมุมตายก่อนที
อืม
มัดที่ติบัดนี้
อืม
นี่วิธีมัดตองวาวมันบ่หลุดตัว เอาครับบัดนี้เบิ่งมุมพี่นะครับมาหันเบิ่งมุมคนแลนนะครับ มื้อนี้สิแลนไว้ขาพร้อมเนาะ อันนี้เอาไว้ลูกก่อนมื้อนี้เอาช่วงนี้ครับเอาไว้ลูกขึ้นแล้วจะค่อยแลนไว้ขา ตอนนี้กันสร้าง กำลังไล่เสียงมาอยู่ กำลังเอาไปสนได้ล่ะบัดเนี่ย เอาครับ ทางคุณเตรียมบอกเตรียมแล้วเอาพร้อมไปสนุกเด้ เอาเสียกตองขางของนี่อยู่ สนุกหมุนไป เอาไป เอาครับบัดนี้ ขึ้นแล้วโอ้หางบักเงาเลยครับนี่หางยังมันบิดดินอยู่ครับนี่เพื่อนหางหิม โอ้หางเงาครับมันนิ่งเลยบัดนี้ครับนี่ โอ้สนุกเริ่มดังแล้ว ซื้อได้ละเป้คือเห็นบัดเนี่ย เห็นแต่ที่ฟ้า มึงซุ่มหาเนาะครับนะ กูคนทำผมก็เรียนว่าอีขาอยู่เอามาเรียนทั้งสามดวงเลยเห็นบ่บัดเนี่ย เอามาเรียนเหมือนเลยติอันนี้กำลังมัดสนุนบ่ ดวงนี้กำลังใส่สนุครับบัดเนี่ย สนุเปิ้นยังเนี่ยเปิ้นพลาสติก
เป็นยางเขาเนี่ยล่ะพลาสติก
เปิ้นพลาสติกหัวไม้คือกันเนาะ แต่เบิ่งดวงนี้สิขึ้นดีบ่ได้ครับไอ้ขานี่ครับเนี่ย บ่าวขาต้องได้สูตรขนาดเด้ ท่านได้ใบสูตรนี่บ่ขึ้นได้ใบขานี่
สนูมันเปลี่ยนสนูใหม่เนี่ยเปลี่ยนขั้นสนูใหม่กันขั้นสนูเก่ามันริ้วแล้ว
โอ้ คันสนุกก็มันสิขาดทั้งแล้ว
บ่แล้วแต่เปลี่ยนดอกเอาสนูเจ้านี่เพิ่งเนี่ย
เปลี่ยนสนุใหม่เนาะเปลี่ยนขั้นใหม่ แมวขานี่รุ่นน้อยได้นี่เนาะคันรุ่นใหญ่นี่โอ้ย
160เนี่ย
ความสูงมัน
แม่น
1.60 เมตรเนาะ นี่ว่าวอีขาครับนี่ นี่ครับบัดนี้ล่องว่าวอีขาด้วยครับบัดนี้อันนี้เจ้าหนึ่งนะครับ
เนี่ยมันกินดังแห้งเหรอ
แต่ว่า สนูนี่เจ้าเดียวกันแต่ว่าวนี่คนละสูตรนะครับอันนี้ว่าวอีขา เอาครับนี่คันดวงใหญ่กว่านี้เด็กน้อยถึงมืออยู่ด้วยครับลมขนาดนี้ อันนี้ขนาดดวงนี้น้อยได้นี่ ลมมั่งแห้งเด็กน้อยยังเหยียบสิบอยู่เลยนี่ครับนี่ นี่ครับนี่ ทำนั่นก็พอแล้วนี่เอามันจะขึ้นดีไปเลยนะครับแล้วขานี่ สิขึ้นเที่ยงขึ้นดีบ่
เอาไป
อ้าว ไปแล้วเนี่ย โอ้ขึ้นดีของเพิ่นอยู่ตัวนี้ไหม ขึ้นดีของเพิ่นอยู่ครับนี่พุ่นอะ
ตกสัก
ไว้เขาเอียงมันหนักโอ้หนักมันหนักไว้ขาสิซ้ายแบบนี้นะครับนี่ ไว้ขาหรือว่าจุฬาเนาะมันสิซ้ายแบบนี้เนาะครับนี่ นี่ครับ ห่อนยำแดงท้องฟ้าแถวภาคอีสานบ้านนอกบ้านนานี่ สิ่งที่ตะวาวเหรอครับ วาวอีขาแน่วาวอีลูกแน่นะครับเนาะ เฮ็ดสนุแข่งกันบ่นี่ สนุซุมื้อนี่ดังบ่ม่วนคือตะกี้ดอกพอตะกี้มันใส่ขี้สุด เดี๋ยวนี้มันใส่สนุเปิ้นพลาสติกครับโดยซุมื้อนี่ ตะกี้เปิ้นหวายนี่โอ้ยโคตรดังอีหลีครับ เบิ่งวาวอีลูกครับ ใช่ล่ะ
แม่ว่าอันนั้นมันว่าอันนั้นมันคือหางยาวกว่าทอง
คือเป็นวาวอีลูก หางยาวขนาดนี้ครับวาวอีลูก นี่ครับวาวอีลูก เหลียวบ่เห็น ในกล้องเห็นบ่นี่ นี่เห็นแต่ว่าอีกขานี่ครับนี่ เราขาสนุกกับบ่ทำดังปานใดเนาะ ว่าอีขาเจอมาทางพี่แล้วขาเจอที่พี่แล้ว เจอไปของเสียกันบ้างซักจึกดิ บ่ซักบ่ซัก เอียงจึกแค่มปลายขามครับ <laughs> ปลายขามครับเอียงซ้าย เอียงซ้ายนะครับนี่มันเอียงซ้ายแสดงว่าหนัก หนักซ้ายเนาะ นี่ครับปลายขามนั่น ไม่แม่น ไปได้เชือกไหม
ก่อยนี่นะ ได้บ่เป็น
ไปขึ้นเอาไปมันขึ้นได้ป่ะ
ขยับแตน
มีแตนติ มันมีแตนแต่ลาบมันบ่
แม่น ขยับมัน
งัวกับเบิ้งเรียนว่าเหินงัว
ว่าขยับ
ช่วงนี้วาวขาด้วยครับปะเนี่ยวาวลูกขึ้นบักยางงามด้วยครับเนาะ วาวขาเจ้านั่น ของไผ่ขาม โอ้ยขาดแต่เด้อเนี่ยกันบ่ไม่ต่อยเอาดิ
ไปครับ
เอาไม่ต่อยเอานั่น
มันค้าธนู
ว่าติดต้องติดต้อง
มีค่าสนู
แต่ ต้องติด
อันนี้กำลังสี มัดสนูนะครับเนาะนี่เคียงสนูแล้วก็สิมัดครับบัดนี้
นี่เหรอ
ครับมัดสนูเดี๋ยวเบิ่งตอนแล่นนะครับเนาะ
ตัวไหน
ว่าดวงนี้สิขึ้นดีส่ำใดเนาะครับเนาะดวงนี้ตอนแล่นเนี่ย ครับกำลังมัดตองนะครับปัดนี้ เราจะเบิ่งวาวอีกขา
พอลุก
ดวงนี้สิขึ้นดีบ่นะครับนะแต่ว่าลมดีแท้มื้อนี้เนาะ ลมแห้งครับเนาะ เด็กน้อยคันรุ่นนี้ดึงบ่อยู่เด้อนี่เด็กน้อยนี่ มันจูบแท้ๆเด้เนาะเอาครับนี่เบิ่ง การแล่นเนาะดวงนี้สิขึ้นดีปานใดนะครับเอาบักนั้นล้มแล้วที่นี่ <laughs> บ่แล่นก็ล้มแล้ว
เดี๋ยวไอ้ขึ้นกันแล้วมันแท้คือหมื่นเดี๋ยววะ
เสียงแห้งนี่จับบ่อยู่เด้นี่บักเป้นี่ เสียงจะล้มแห้งเนี่ย เนี่ยพุ่นละผมหกเป้เลยอันนี้จักเม็ดเนี่ย2 เม็ดบ่
2 เมตร
2 เม็ดครับ2 เม็ดนี่ใหญ่เติบ นี่ครับ4 ดวงนะครับ สำหรับแรกนี่นะครับเนาะ นี่ครับนี่ แล้วขา3 ดวงครับนี่ด้านตะวันตกบ้านนะครับเนาะเสียงถนนนี่กอมกันเลยพี่น้องนี่ นี่ดวงแลนว่าหันนะครับเนาะ เอามาบอกว่าอีลูกครับนี่ ไปลูกนี่โอ้หางงามครับ
ไฟหางยางงาม
หางนี่สะบัดงามนะครับไปลูกนี่ครับไปลูกนะครับเนาะ นี่ไปลูกแลนก้อนหมูนะครับดวงนี้แลนก้อนหมู เอามาเบิ่งดวงนี้กำลังสิเริ่มไล่อีกแล้วครับดวงนี้ไล่ลงอีกแล้วนี่ โอ้เจ้าของคนไล่อีกแล้วนี่
ตั้งศูนย์มาท่านได้
<laughs> ศูนย์มันได้อยู่ เพิ่นนี่มักไล่แท้วะ เมียก็ซื้อไล่พร้อม <laughs> มักไล่วาวนี่ครับนี่เอาครับวันนี้สนุเสียงความกันเด้อครับนี่พี่น้องนอนหลับบ่นอนแรงนี่นอนนี่ครับวาวดวงนี้ก็มีเนาะครับนี่มีสนุคือกันเนาะ นี่ก็อีขาอีกดวงหนึงที่อีขาอันนี้เจ้าหนึงอีกเนาะของบักดอนมั้งนี่เนาะ โอ้ของบักดอนได้ขึ้นดีได้ขึ้นนิ่งได้ไหม ของบักดอนยังมีสนุคือกันเนาะ อันนี้ครับบรรยากาศตอนแรงๆภาคอีสานนะครับ มือนี้มือส่งท้ายปีเก่าเนาะครับส่งท้ายปีเก่าปี63นะครับเนาะปี63นี่ครับตาเพ็ญก็ ค่ำค่อยลงมาครับ พ่นก็เริ่มไล่งัวเขาคอกครับนี่ พี่น้องก็เริ่มผูกงัวท้องหน้าก็เริ่มมาเอางัวเขาคอกเขาแคแล้วนะครับเนาะนี่ ครับบรรยากาศภาคอีสานเฮาครับ อันนี้ทางด้านตะวันตกบ้านนะครับ ด้านเหนือบ้านแห่งหลายครับ ด้านเหนือบ้านนะครับเนาะ โอ้มันนี่ร่มดีครับนี่
ร่มดีเขาสามศอก
ด้านเหนือบ้านใต้บ้านครับมีทุกมุมนะครับแลนวาวอ่ะ นี่ครับบ้านปลาขาวนะครับ สนูว่าว นี่สร้างวาวนะครับอยากได้วาวอยากได้สนูสั่งเพิ่นนี่เลย วาวอีขา
สั่งมาครับจัดให้ครับ
วาวอีขาก็ได้เนาะ
ครับผม
วาวอีขาวาวอีลูก
ครับ
ได้เหมือดสู่วาวเนาะครับเนาะ สั่งอยากได้เพิ่นสั่งเอาน้ำเพิ่นเนาะครับเนาะ
สนุกก็ได้ครับ แต่ก็เอาสนุกครับ
สนูเปิ้นไว้เฮ็ดเป็นบ่
เปิ้นไหวเฮ็ดบ่เป็นครับเป็นตาพลาสติกครับ
โอ้เป็นพลาสติกแต่
ครับผม
พลาสติกเก่งเลย
พลาสติก
บ่ต้องใส่ขี้สูตรยาก
ครับบ่ต้องใส่ขี้สูตรครับรุ่นสูตรใหม่ครับ
สูตรแบบใหม่เลย
คิดค้นสูตรใหม่ครับ
บ่ต้องหาก้นฉี่แม่งน้อย
<laughs> บ่ต้องทุบบ่ต้องติดยากครับ
แต่ว่าคันมีขี้แม่งน้อยดีสุดเนาะดีสุดเสียงมันม่วน
ดีครับดีสูตรรุ่นเก่าที่ดังดีครับสมัยเก่า
สนูฉี่แม่งน้อยนี่ ม่วน
ครับ